อ่ามื้อนี้ครูดุยสิเฮ็ดหยังกินเนาะครับมื้อนี้
ต้มปลาครับมันต้มปลา
ต้มปลาเอาติครับ เข้าใจว่าจะซื้อไก่มาได้ปลาบ่ครับ
ไก่ไม่เปิด
โอ้ไก่มาเปิดต้มปลาเลยครับ
ต้มปลา
ต้มปลานะครับ ต้มปลาจักโตครับมื้อนี้
สองโต้ครับ
โอ้สองโต
สองโต้
ไก่บ่เปิด
ไก่บ่เปิด
ครับผม วันนี้นะครับพวกเราก็จะทำต้มปลากินครับครูบ้านพักนะครับ ชีวิตวิถีครูบ้านนอก
ครูบ้านนอก
เราไม่กินสุรา
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีสุรานะครับ
ไม่มีหน่อย
ไม่กินเหล้ากินแต่โค้กกัน นี่ก็เป็นครัวนะครับครัวบ้านพักของคุณครูเราเป็นไงครับ โอ้มีผักกระเทียม
ครับ
ต้มปลาสองตัว ต้มเส้นหมอยครับเลย
หม้อ หม้อเขาเรียกว่าหม้อ
ครับ
นะครับใช่ครับคุณครู
หม้อ หม้ออะไร
หมอไฟฟ้าหรือหมอแก๊สครับเลย
หม้อไฟฟ้าครับ
โอ้ต้มเส้นหมอไฟฟ้า ยอดเลยครับอ้าปากของผู้ตู้เย็นเยอะเลยครับ
ของผู้ใหญ่ครับ เบอร์ของผู้หน่อยตู้เย็นหน่อยก็ดี
เออเหมือนว่าคุณครูมานะครับ โอ้ที่มีหัวเจียวไหวครับ
อันนี้เอามาดื่มน้ำครับเวลา
โอ
แก้วน้ำส้มครับมีหลานหน่อยครับหลานหน่อย
้ แก้วน้ำส้มโอ้มีร้านน้อยโอ้ต้องใส่เจียวไหวในการ
น้ำจับมันยังมือหน่อยครับ
ของมือน้อยโอ้ครับสุดยอดครับอันนี้คุณครูกำลังเสียยังครับเนี่ย
ตำครับ
โอ้อันนี้สายไฟสำหรับเครื่องปั้นเหรอครับ
ครับ
โอ้ครับ
พอเสียบให้เรา
เสียบไฟแล้วเป็นยังไงครับ โอ้มันสิโอ้มันสิอันเอง
ครับ อันนี้ทานครับ
โอ
แต่ถ้าเสียบ้ไฟนี่มันดิตุ๊บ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 เลยครับ
โอ้ จังสวัสดีครับ
ต้องหาเสียบไฟก่อนครับมันยังมีตำ
หาเสียบไฟก่อนเนาะครับ
ต่อไปเดี๋ยวไปล้าง
โอ้ต้มไก่ต้มปลาครับ
เอ้ยต้มปลาต้มปลาครับ ต้มปลา นี่ ลงไป
ปลาเฮาอยู่ไสเนาะครับนี่
ปลาอ๋อ
นี่ถุง ปลาเฮาอยู่ไสครับ
โอ้ปลาในถุงครับ เดี๋ยวจะสักหน่อยไปตัวปลาครับ
ปลา
ครับตัวแล้วน้ำแดงเอ้ยน้ำเดือดพอดี
โอ้เตาไฟฟ้านะครับต้มปลา
ครับผมต่อไฟฟ้า
ปลาเฮาซีตัวมาครับ
ฮะ
ปลาซีตัวโอ้ใหม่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 
นี่ครับ นั่นแต่ก็
พอดีไปตลาดมาครับครับแด่ครับซื้อถือครับยี่สิบบาทครับแต่ว่ามันติดแช่กันเลยมาต้ม เราว่าอยู่ทำไมเนี่ย
เขาใส่อะไรหรือยัง
ที่ใส่น้ำปลาไปหน่อยนิดหน่อย
ไม่มีออกซอส
หยอดซอสเลยหยอดเลย
พอแล้วเนาะ
น้ำน้ำปลาก็ใส่แล้วนะลองชิมดูเผื่อมันเค็มเผื่อมันเค็ม
พอละ
มับ
อะไรอีกนี่ บ้านาปล่อย
เออ
นี่จะลองเพลงต่อป่ะ
ลองพี่
ครับมาแล้วคนจะปีนะ โอ้ก็เดี๋ยวพี่ยอดมากพอดี
โอ้
บ่แล้วเด้อหั่นเนาะ ด้วยทำแจ่วบ่
ครับ
มาแล้ว
เอาเดี๋ยวหัวปลาสุดยอดเลย มันอยากมันเนี่ยพี่น้องปลาหนาหนาวนี่ไม่ต้องห่วงครับ ปลานี่ไปจับเอาอยู่ใส่ครับคุณครู
ทางตลาดครับ
ทางตลาดเลยเดี๋ยวจับเอาเลยเดี๋ยว
ทางเทศบาล
อืม
บ่หลังโรงเรียนเหรอ
อืม
บ้านแฮวป่ะครับ
อืม
บ้านบ้านแฮวป่ะครับปลานิ่น
มันตอบไม่ได้ เต็มปากอยู่
อันนี้ก็เป็นเมนูปลายเดือนเนาะครับเมนูสิ้นเดือน
ครับผม
อืม มันต้นเดือนก็เป็นอย่างเนี้ย
ต้นเรียนกิน ต้นเรียนกินตัวมามา
อืม อาจจะมีเสียงอยู่น้อยนะครับเสียงของไมโครโฟนเสียงตั้งไฟไว้แค่เดียว ไปเก็บผักหน้าท่านเนี่ยเอาใส่หม้อเดือดปลาเปื่อยเหรอ บ่ธรรมดาครับ ครับคุณครูฮ้อนป่ะครับ
ปากล่าแล้ว
ปากซ่า
กินหมาล่า
อ๋อทำไมมีหมาล่า โอ้ขออนุญาตมางหัวด้วยครับ
อืม
ไอ้ โมมีผงชูรสเนาะ
ไม่มีครับ
สุดยอดเลยครับพอดีผมกินขี้ตัวครับคุณท่านผู้ชม ก็เลยบริกินผงชูรส
แล้วที่ข้างนอกบ่มีครับพอเทลงหม้อไปแล้ว
อืม ครับผม
อืม
อะไรนะ
<laughs>
แปลไม่ทัน
ผมที่รถเบิดครับ
ผงชูรสเบิด
พอเทลงหม้อไปแล้ว
เพิ่มมาแล้วอ๋อ โอ้มีแห้งหูครับพี่น้องหัวโซ่นี่
ออกสามเสียแล้ว
อืม
อืม
เป็นไงคุณครูคือบ่
สุด
สุดเท่านั้น ขออนุญาต ตัวแจ้วบาทนะครับ
สุดรถเนี่ย อุ๊ย
อุ้ยขออนุญาต
อย่าอย่าอย่า
นิดเดียวเอ้ยเฮียซอย ขออภัย ทิชชู่ ขอบคุณครับ มาเลยครับพี่น้องมาเสียบต้มปลาน้ำกันต้มปลานิ่น กับย่างปลากำลังย่างอยู่ครับ
ปลานิลมากครับ
ครับ
ท่านบอก
ปลานิ่นแม่แปลอะไรแปลแปลว่าอย่างครับ
หน้าเพิ่น
เอาปลานิ่นมาหน้าเพิ่นอ๋อ อืมนี่หน้าโรงเรียนอยู่ครับ บอกก็บอกเปลี่ยนเปลี่ยนนะครับผมซ้ำอยู่หน้าอยู่ทง ช่วงนี้ก็สิเป็นนาหนาแรงครับบ่มีเสียงกบเสียงเขียด ขนาดฝนไม่ไหนคู่เฮก
จะเสียงกบเสียงเขียดแหละครับ
อืม
เสียงเสือเสียงสาง
อืม
อืมเสียงอึ้งมีป่ะครับ
ป้องแป้งป้องแป้ง บ่ได้บ่ได้
นี่
เพราะเป็นครูครับมันเป็นสถานที่ราชการนะครับ
ครับ พิธีกู้ปานผักนะครับกินเขาวให้แรงน้ำกัน โอ้ยมันนี่พยาบาลท่านได้มาดิพยาบาล พยาบาลในที่นี้ว่าเป็นนะครับหัวหน้ากลุ่มเขาเรียกว่าหัวหน้ากลุ่ม หัวหน้ากลุ่มบ้านพัก
นิติ
นิติ อืม ทางบัสสดวันนี้ไม่ต้องถามนะครับลวกปากว่าลวก
อื้อหือ
สุดป่ะครับ โอ้ปลาสองตัวไม่ธรรมดาเนาะได้เยอะ ยิ่งพวกนายกินกับข้าวยิ่งได้เยอะ
วันนั้นก็ไปเก็บกินมาเบิดอะเอาตัวเดียว
อืม นี่สมุนสี่ขาไหมอยู่นี่
มีอะไรนะครับ
สมุนสี่ขา
อ๋อไม่มีครับ ปลอด
หืม
โอ้ก้างปลาเราทำไงเนี่ย
มีวันจ้ะ
อยู่ไหน
มันมาขอกินไหม ยังอยู่หออยู่หอผมนี่
ไม่ครับ
ว่าเดี๋ยวผมเดินออกมาปุ๊บแลนมาทะเลทะเลเลย
นานๆเห็นเถียครับ
นานๆอือสมุนสี่ขา
แมวก็มีนะ
อันนี้ใบอะไรคุณครู
ใบหม่อนครับ
โอ้ใบหม่อนกินได้ใช่ไหมฮะ
กินแล้วง่วงนอนครับ
อืม เดี๋ยวมื้อหลังสิได้เฮ็ดเมนูอย่างครับกันไก่บ่หรือต้มไก่
ไม่รู้
ผมมาถ่ายนี่พี่
โอ้ขอบคุณครับ โอ้คุณครูเค้กคั่วพริกได้สุดยอดเลย
ครับ
อืม อ๋อ ขอบคุณครับ
โดด
โอ้จานใส่ไก่กันไปไก่กล่องไหนเอามาทางพี่กันเลย <laughs> ไม่ได้ออกครับพี่
<laughs> ขอโทษครับ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
มันบ่แม่นนั่น
โอ้บรรยากาศ
บรรยากาศหาซื้อบ่ได้ครับ เพราะว่าที่แถวนี้เขาบ่ขายให้
โอ้ ข้านี่ไปขุดเอาคือจังไดครับนี่ คือจังขาวสาดีครับ
ค่านี่ ที่เอาครับ
ซื้อเอาดิ เขาเจ้าขายยังไงครับ
อ่า
เฮาเฮาย่างไปเฮาขอเพิ่นได้เลยบ่
ตอนแรกเพิ่นว่าซื้อไก่เพิ่นสิแถมครับ
โอ้ซื้อไก่สิแถม
ผมก็เลยเลือกที่สิ ซื้อค่าแล้วแถมไก่
โอ้ซื้อข้าวแถมไก่โอ
ครับ
เป็นช้อยที่ยากเพิ่นเลยบ่ให้
้ เพิ่นได้บ่ให้ อันผู้ได้ซื้อดักแด้กับหมูมานี่คือบ่พากันกินครับพี่นี่ โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้องหูหมู
หมูหูหมี
ผมมาอยู่ซองดาวเลย เจ็ดแปดเดือนแล้วครับ ผมไม่เคยไปตลาดนั้น ไปมื้อนี้ผมไม่อยากไป พ่อไปแล้วไปไหนครับนี่กลับมาว่าจะไปซื้อปลาตัวเดียวได้ปลามาสองตัวได้ดักแด้ได้หูหมูผมมันเกือบมันซื้อกุ้งซื้อกั้งนะแม่ ก็เลยว่าน้องเจ้าสิต้มปลาเนี่ยครับ
เบิดหลาย
พอแล้วเลยครับ
ฮะ
ครับ
เอาข้าวเหรอ
อืม
อืมโอ้เอาข้าวให้เค้ก ปลาเรา ย่างกินตัวเดียวได้อีกตัวหนึ่งเก็บไว้พวกหน้าต้ม <laughs> หรือยังไง พากันอิ่มหรือยัง
มีแกน
อะไรนะ
บายบายกล้องหน่อยครับคุณครูบ้านพักหนาวมากโอ้ชวนกินข้าวไม่กินด้วยกินข้าวมาเรียบร้อย
โอ้ยหนาวค่ะ เรียบร้อยค่ะ
อ๋อครับ
ไม่ทานข้าวเย็น อ้วนหรือเปล่าอ่ะพี่ทอง
ครับ ฮะ
อ้วนไหมคะนะ
ไม่อ้วนไม่อ้วนไม่อ้วน
ไม่ทานข้าวเย็นกินแต่ชาบู
บอกสาวคนจังหน่อย
ครับผม โอ้
แลน
อันนี้ก็ย่างย่างปลาครับพี่น้องย่างปลาอยู่นะครับแต่ว่าปลาท่านในสุกแต่ว่าเฮากินต้มปลาไปแล้ว ปลาเผาสุกแล้วพากันกินไหนบ้างครับคุณครู
แน่น
แน่น <laughs> โอ้เสียดายพี่น้องปลาเผาผมสิบ่ได้กินในเบิ่งด้วยครับ เอาฝากสามีครับผม
สุกร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้
มาก โอ้โหสุกแบบขาวจั๊วะ จั๊วะเลย
ปลาย่างพี่น้องปลาย่าง กระเสียบนะครับ
อืม อันนี้ นี่ ปึ๊บปึ๊บ
นี่เอาเลยครับคุณครูนำเลยครับ
อู้ อ่า อืม
ปลาพี่น้องเบิ่งเบิ่ง เอาคุณครูครับบายใส่ผักให้เบิ่งกันนะจะค่ำ
จะคำ
แม่นคุณครูบายใส่ผักให้เบิ่งกันนะ
ผัก
แม่นครับมีผัก
ผักสุขภาพนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนจากครู จิราพร
อืม
ผักเหรอ
ใช่ครับ
ผักจากคุณจิราพร
มา ใส่มีแค่นี้ครับผักหมดแล้วสิ้นเดือน มันสิ้นใจ ก็ ปลามานิดนึง ครับ
อืมเบิ่งปลาพี่น้อง
เดี๋ยวอย่างนัวๆ
ใส่เจียวพร้อม
ปึ๊บราดไป
อื ม
นี่ก็
จังไงครับที่นี่
นี่ก็ ม้วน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  ม้วนเข้าไป ทางตรงไม่ต้องอ้อม
อือหือรู้สึกว่าจะย้อยนะเอาที่ช่วยหน่อยครับ
ครับ
อืม เนื้อเสียบนะครับ โอ้สุดยอดครับพี่น้อง เอาลาคลิปหน่อยครับบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยครับ
บอกครับเราเจอกันใหม่
ครับผมสวัสดี
คุณชาติต้องการ
ครับผมสวัสดีครับ